เอาเพื่อนๆนี่น้ำยังท่วมอยู่เลย นี่ถนนอะไรนะข้างทางรถไฟ
ท่วมอยู่
เบาๆนี่ท่วมไปอีก น้ำยังไม่ลดฝนก็ตกมาอีกเนาะ ฝนตกมาอีกก็เลยท่วม โอ้ยเนาะ
นึกว่าหมดแล้วยังไม่หมดอีกอะ
นึกว่าแห้งไปแล้ว
ท่วมระยะยาวเลยนะฮะ เราก็นึกว่ามันหมดแล้วนะ
นึกว่าหมดแล้วนึกว่า ยังว่าตกเมื่อคืนก็ไม่น่าจะนั่นหรอก เป็นเหมือนว่าเป็นน้ำเสียไปเลยเนาะมันนานเนาะ เพราะว่ามันตกมานั่นอีก
น้ำขัง
น้ำขังแล้วก็ตกมานั่นอีกก็เลย เนี่ย เพื่อนๆโอ้ย
ระยะยาวนั่นเลยนะ
นู่นเลยนั่นไกลๆเลย
ยังตกยังท่วม ฝนตกน้ำก็ต้องท่วมอีก
อ้อยตายไหมเนี่ยอ้อย
เบาๆหน่อย เบาๆหน่อย ไม่ จะไม่โดนด่า
เบาๆหน่อยจะไม่โดนด่า
เบาๆหน่อยจะไม่โดนด่า
แต่อ้อยเขานั่นน้ำได้ใช่ไหมอ้อย
อ้อยมันก็เริ่มจะนั่นแล้วล่ะ
แต่ก็เริ่มแล้วนะใบนะเพราะนานเพราะว่าแช่นาน
ป้ายทะเบียนรถใครวะเนี่ย เบาๆหน่อย เบาอยู่แล้วครับไม่ไปเร็ว
อะไรเนี่ย
โอ้เนาะ แล้วจะทำยังไงมันก็ท่วมอยู่อย่างเงี้ยนะ
แบบว่าถนนมันต่ำแล้วมันใกล้คลองด้วย ที่ซื้อของเก่าก็เลยนั่นไปเลยเนาะ
เละไปเลย นี่มันก็ แถวนี้ก็ยังท่วมอยู่นะเนี่ยนะ
ท่วม
ไม่มีใครมาดูชาวบ้านบ้างไหมเนี่ย ใครไม่โดนเราไม่รู้หรอกนะความลำบาก
จะได้4 นาที
แถวโน้นก็ยังท่วมอีกนะ
เอ้า
อะไร
อะไรหล่นลงมา
กิ่งไม้
อ๋อตัดกิ่งไม้
เขาฟันเขาตัดกิ่งไม้ลงมา
<laughs> มีหนามหรือเปล่ามะขามเทศนะเราจะเหยียบได้ไหมเนี่ย ฮะ รถล้อรถเป็นไรวะ อ๋อแค่เกี่ยวอ่ะ ถามข่าวๆเลย
เป็นยังไง
ยังไม่ลดอีกเหรอ
ก็ยังมีอีกเหรอน้ำอ่ะ แล้วมันลดลงไหมเนี่ย เหรอ ฝนก็มาอยู่บ่อยๆ
นี่
โอ้
นึกว่าแห้งไปแล้วนะเนี่ย
นึกว่าแห้งไปแล้วนะที่เข้ามาเนี่ย
อ๋อ เหรอ
เคยแห้งลงไปถึงพื้น
อ๋อ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ
เหรอ
้
เหรอ
โอ้ นะไม่เจอใครก็ไม่รู้นะ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจก็ได้แต่ให้กำลังใจกันแล้วเนาะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ฝนเดี๋ยวนี้มันมาแปลกๆนะ
เมื่อคืนนี้ทั้งฝนทั้งฟ้าเลยเนาะ
เมื่อคืนนี้ ทั้งฟ้า
น่ากลัวมากเลย
มันเหมือนกับภาคใต้3 จังหวัดภาคใต้แล้วนึกจะตกภาคใต้ในตกวันละ3 เที่ยว ตกอย่างเงี้ย
มีทางเดียวนะแก้
ใช่ ยกถนน ร้องไปที่
เห็น
เทศบาลเทศบาลเทศบาล ต้องให้เทศนี่เขตเทศบาลไม่ใช่เหรอ
เขตเทศบาลหลายปีอ่ะ
หลายปี
มีงบไม่ไหลหรอกถ้ามีงบเอาดินเอาลูกลังมาลงก็
ก็นั่นน่ะดิตอนแรกเขาจะทำเขื่อนตอนหลังมาคงไม่ไหวเขื่อนมันใช้งบเยอะ
เขื่อนนี่ก็
ว่าจะเล่นไปถึงนครปฐมนั่นน่ะ
โอ้เขื่อนนี่ก็เป็นพันพันล้าน
ใช่
ทำทางเดินด้วยมัน
ก็ให้ชาวบ้านเขาสะดวกก่อนดีกว่า
นี่เอาแถวนี้ก่อนเนี่ยทำถนนก็
ทำถนนก็ต้องยกบ้านขึ้นอีกดิ ทำถนนก็ต้องยกบ้านขึ้นอีกดิ
ไม่ได้ใช่ตรงนี้ได้ เพราะว่าถ้าปกติท่าน ท่วมเต็มที่เลยนะ
ถ่ายมาทางนี้ไหมพี่
ถึงหน้าบ้าน
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้ไหมลูก
ถ่ายได้ นะ
เนี่ยถึงหน้าบ้านเลย จากนี่มาก็เป็น 50 เซนอ่ะ จากพื้นมาเกือบเมตรนะ
สูงสุดโน่นแล้วใช่ไหม
เนี่ยเข้าไปในบ้านเลย
ขีดขาวนะฮะไอ้แผ่นกระเบื้องขาวนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ จากพื้นที่50 เซนแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ เข้ามาตั้งแต่แรก
บ้านสูงเนี่ยน้ำไม่เข้า
ๆก็ไม่ใช่ก็นึกว่ามันหมดแล้วล่ะที่เข้ามาเนี่ย
ท่วมหมดแล้วล่ะที่สูง ตอนแรกว่าจะไม่ท่วมนะ
รถไฟ
โอเคเอา สู้ๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ได้แต่คำว่าสู้ๆอย่างเดียว โอเค
สู้สู้ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ